สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพามาชมที่ดินสวยๆอีกสักสี่แปลงแล้วกันเนาะแปลงละมีเนื้อที่ตั้งแต่สามร้อยตารางวาถึงหนึ่งไร่นะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยซึ่งเป็นสวนผลไม้นะคะ ห่างจากถนนที่โอยืนอยู่ตรงนี้เพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะคะ นี่เห็นไหมโอมีการติดป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นปะนี่เลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนศรีนาวาเข้ามา หนึ่งจุดเจ็ด กิโล แล้วก็เข้าซอยไปอีก หนึ่งร้อย เมตรก็ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนั่นเองค่ะ ที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกท่านชมเลยคือมีราคาตั้งแต่ไร่ละ หนึ่งล้านเก้าแสนบาท ซึ่งอยู่เชิงเขามีเพื่อนบ้าน อ่ะ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าเป็นแบบไหนไปกัน ตอนนี้นะคะ โอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงที่เราขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนสาธารณะแบบ ด้านหน้าสุดให้เลยเนาะ แปลงนี้นะคะเราจะเข้าทางนี้นี่เลย อ่ะ ตรงนี้เราจะมีป้ายติดแล้วนะคะ นี่ด้านในนะคะ มีสวนผลไม้ขายหนึ่งไร่นะคะ มีอยู่สี่แปลงก็คือเข้าทางนี้เลย นี่นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะยิงไลน์แอดได้เลย เพราะเรามี คิว อาร์ Code ติดให้นะคะ แปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนศรีนาวา อ่ะ ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะมีเพื่อนบ้าน เห็นไหม คือแถวนี้เป็นชุมชนเลยไม่น่ากลัวนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็คือจะอยู่ลักษณะเป็นเชิงเขาถ้าเรามาจากตรงนี้ก็คือเข้าได้ถึงสองทางนะ เราจะมาจากทางถนนศรีนาวาทางนี้มาเลย หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรก็จะถึงตรงนี้นะคะ ตรงที่เรายืนอยู่ หรือเราจะเข้ามาจากทางภูกระเหลี่ยงก็ได้ ห่างจากภูกระเหลี่ยงก็อยู่ประมาณ สอง กิโลได้ ก็จะถึงตรงนี้เหมือนกันนะคะ เข้าได้ถึงสองทาง อ่ะ จุดทางเข้านะคะ สังเกตก็จะมีป้ายที่เราให้ทุกท่านชมเนาะ แล้วก็จะมีอาคารอเนกประสงค์ของหมู่บ้านนะคะ นี่ เราจะเข้าทางนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านชมไกลจากตัวที่ดินเองนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าอยากให้ชมถึงเรื่องบรรยากาศของใกล้ๆที่ดินมีเพื่อนบ้านนะคะ นี่หนึ่งหลัง แล้วก็ต่อไปก็มีอีกนะคะ ซึ่งเข้าซอยมานะคะ เพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็จะเป็นถนนลาดยางแบบนี้ตลอดเลย ด้านในเนี่ยจะเป็นชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ถัดจากเราไปอีกอีกเยอะมากนะคะ ตอนนี้เส้นทางที่เราเดินอยู่เนี่ยจะเป็นลักษณะขึ้นเขาเนินเขามาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าน้ำไม่ท่วม แล้วก็อากาศดีเงียบสงบนะคะ ล้อมรอบตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วจะเป็นวิวเขานะ นี่แต่เราอะอยู่เชิงเขาเลยก็ว่าได้นะคะ ตรงนี้ นี่เห็นไหมเชิงวิวเขาสวยมากนะคะ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมเรื่อยๆเลยละกันเนาะไปอ่ะตอนนี้นะคะเราจะไปเรื่อยๆเนาะอ่ะเห็นเสาไฟกันไหมคะ ตรงนี้มีไฟฟ้าแล้วนะคะ ในซอยนี้แล้วก็มีประปาแล้วด้วย แล้วก็ด้านขวามือของเราก็มีเพื่อนบ้านเช่นกันนะคะเห็นไหมอันนี้มีคนอยู่ตลอดนะคะแถวนี้นะคะบรรยากาศดีจริงๆ แล้วก็เงียบสงบมากนะคะ ส่วนที่เราจะพาทุกท่านชมเนี่ยนะตอนนี้เวลานี้นะ ผลไม้ก็มีหลากหลายชนิดที่ขึ้นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะยงชิด ชมพู่กระท้อน แล้วก็ส้มอ่าเขาเรียกอะไร สับปะรด ส้มโอนะคะ มีเยอะมากนะคะ ต้นไม้เยอะแล้วตรงนี้ไม่ต้องปลูกไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะอ่ะตอนนี้เรากำลังเดินมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้ที่อยู่ติดกับเรานะคะ ส่วนที่ดินของเราอยู่ตรงนี้เลยนี่ข้างหน้า มีป้ายติดอยู่หน้าที่นะคะ ใครที่จะมาดูที่ดินแปลงนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ผังก็จะมีแปะไว้ให้อ่ะตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าที่ดินนะคะ เรียบร้อยแล้วก็คือ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ มีเสาหมุดเสาเขตชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ นี่มีการล้อมรั้วลวดหนามไว้บ้างบางจุดนะคะ นี่อันนี้จะเรียกว่าแปลงฝั่ง A นะคะ จะมีอยู่สี่แปลง เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ บี หนึ่ง บี สอง แล้วกันเนาะ นี่ เงียบสงบจริงๆนะคะ ตรงนี้ ถัดจากเราไปก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้จะมีป้ายของเราติดอยู่นะคะที่ดินทั้งหมดมีอยู่สี่แปลงนะคะ แล้วถ้าถ้าเรามองจากตรงนี้ก็จะมีถนนตรงกลาง ถนนตรงนี้นะคะจะกว้างหกเมตร ซึ่งขับรถเข้าไปได้ จะมีแปลงฝั่ง A ตรงนี้ด้านหน้านะคะ ไร่ละสองล้านบาทนะคะ แล้วก็ฝั่ง B ด้านหน้าก็ไร่ละสองล้านบาท ถัดไปจะเนื้อที่ประมาณสามร้อยกว่าตารางวานะ อยู่สองฝั่งด้านในก็จะตกไร่ละประมาณล้านเก้าแสนบาท ตรงนี้นะคะที่โอจะพาชมเนี่ยคือดูสิคือเขียวแบบสวยบรรยากาศดีมากเลยนี่ก็เป็นวิวเขานะคะ นี่ตรงนี้ฝั่ง A จะมีอยู่สองแปลงนะคะ ตีไปเลยแปลงละหนึ่งไร่แล้วกัน ราคาก็จะตกประมาณตารางวาละ ห้าพัน บาทนะคะ แปลงไหนก็ไม่ถึง นี่อ่ะส่วนฝั่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นแปลง B เป็นแปลงที่โอแนะนำมากๆเลยนะคะอ่ะมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆนี่มีผลไม้เยอะมากนะคะนี่ต้นมะยงชิดนะคะมีทั้งมะยงชิดกระท้อนนะคะ ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับก็มีเยอะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวพาดูเลยดีกว่า นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นถนนนะเข้าไปถึงด้านในได้เลยนะคะ ส่วนภายในที่ดินนะคะ มีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้นะคะที่มีผลผลิตเลยที่เราเห็นนะคะ มีมะยงชิด อันนี้ต้นชะมวงนะคะนี่ ต้นชะมวงมียอดเต็มเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คนใต้เนี่ยจะทำแกงกินนะคะ เอาไปใส่แกง มีดอก มีใบ มียอดนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นต้นกระท้อน กระท้อนนี่มีลูกเยอะมากเลยนี่ แต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าเพิ่งจะเป็นลูกอ่อนๆอยู่ ซึ่งจะเป็นสีเขียวจะกลมกลืนกับใบทั้งหมดเลยนี่ ลูกเต็มเลยนะคะ ต่อมาก็คือจะมีต้นมะยงชิด ไม่รู้มองเห็นกันไหม สีส้มๆนี่เต็มไปหมดเลยนะคะมะยงชิด ใครที่ซื้อแปลง บี นะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าผลไม้แน่นๆแบบนี้นะคะ ไร่ละเพียงแค่ สองล้านบาทเท่านั้นเองท่านก็จะได้เป็นเจ้าของที่ดินสวยๆ บรรยากาศดีๆ ไม่ต้องมานั่งรอปลูกต้นไม้ให้เสียเวลาเลยนะคะ นี่เห็นไหมมะยงชิดเต็มไปหมดเลย อ่ะ ต่อไปโอจะพาไปดูผลไม้อื่นๆเนาะ ซึ่งตอนนี้เท่าที่เห็นได้นะคะ ก็จะมีขนุน ขนุนก็เยอะมากนะคะ อ่ะ นอกจากมีผลไม้แล้วนะ นี่ผักสวนครัวก็มีชะอมพริกมะนาวมีหมดนะคะ อ่ะ นี่เลยค่ะ ต่อไปนะคะ โอ้ให้ดูนี่ก่อนต้นนี้ เขาเรียกอะไรนะ มะเฟือง มะเฟืองเห็นไหม ลูกเต็มต้นเลยนะคะ ตอนนี้ลูกเขียวๆแน่นไปหมดเลย กิ่งแทบจะหัก นี่ ใครอยากได้ลองมาดูนะคะ แล้วก็มีต้นเงาะค่ะ นี่คือเงาะนะคะ เงาะเนี่ยตอนนี้ออกดอกแล้วนะคะ ก็รอผลผลิต เงาะก็มีนะ ขนุนเนี่ยแน่นไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้ ใครซื้อตรงนี้นะคะ บอกเลยว่า ได้ผลไม้เยอะแยะมากมายเลย นี่เห็นไหมคะ ขนุน ลูกแน่นๆนะคะ นี่ลูกใหญ่มากเลย นี่ เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีมะนาว นี่เลยค่ะ ต้นมะนาวเต็มไปหมดเลย มะนาวขนุนนะคะ มะม่วง มะม่วงก็มีเยอะนะคะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรมั่งนะคะ นี่เต็มเลย กล้วยก็มีกล้วยน้ำว้านะคะ มีเยอะมาก นอกจากกล้วยนะคะ นี่สับปะรด สับปะรดเนี่ยมีเยอะมีหลายกอมาก เดินไปตรงไหนก็เจอนะคะ อ่ะ แปลงนี้เป็นแปลงที่อยู่ในตำแหน่งแปลง บี หนึ่ง นะคะ ราคาไร่ละ สองล้านบาท ไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้ว แค่มาสร้างบ้านพักอาศัยก็สามารถมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ นี่ มีศาลานั่งพักให้เราด้วย มาถึงก็มีที่นั่งพักผ่อนได้เลยนะคะ นี่แล้วก็มีต้นเขาเรียกต้นกระท้อนนะคะ กระท้อนปุยฝ้ายนี่ก็ออกลูกเต็มต้นเลยนี่ เห็นไหมต้นใหญ่มาก ได้ผลผลิตเยอะนะคะ ตอนนี้ใครมาซื้อนะคะ ผลผลิตมีอยู่หลากหลายรูปแบบเลยอะ จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชม ส่วนตรงนี้จะเรียกว่าเป็น บี สอง นะคะ นี่เห็นไหม บี สอง ก็มีต้นลองกอง ต้นมะยงชิด มะปรางนี่ต้นใหญ่ๆ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฝั่ง บี สอง เนี่ย คือมีทั้งไม้ป่า ไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยเอางี้ดีกว่านะคะ แล้วก็รวมถึงมีต้นชมพู่ด้วยนะคะ แปลง บี สอง นี่เลยเอาให้ดูก่อน นี่เลยค่ะ ชมพู่นี้ลูกออกตลอดทั้งปีเลยนะคะ อร่อยหวานกรอบมากเลย นอกจากมีลูกที่สุกแล้วนะคะ ยังมีลูกเล็กลูกน้อยที่พร้อมจะเติบโตอีกเยอะเลย นี่ ก็ยังมีไม้ป่าอีกนะคะ ไม้ป่าเนี่ยมีทั้งแปลง บี หนึ่ง และ บี สอง ไม้พยุงมีอยู่ สองสาม ต้น นี่เห็นไหม เมื่อสักครู่นะคะ โอเดินเข้าไปอยู่ในแปลง บี หนึ่ง เนี่ย จากตรงนี้เข้าไปนะคะ วนเข้าไปอยู่ด้านใน เพื่อจะพาทุกท่านชมต้นไม้เนาะที่นี่นะคะ ไม้ไผ่ก็มีไม้ลวกนะคะ ก็สามารถทำสวนได้นะคะ เผื่อเรามีความจำเป็นก็ ตัดใช้ได้เลยอ่ะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลง บี หนึ่ง เนี่ยจะมีต้นไม้เยอะเหมือนกันนี่ เงียบสงบมีไม้ป่าต้นใหญ่ๆดูสิ แปลงข้างในเนี่ยจะร่มรื่นกว่านะคะ ถัดมาฝั่งนี้นะคะ ที่โอยืนอยู่ตรงนี้ หรือว่าแผนกล้องไป ก็คือแปลงนี้จะเป็นแปลง เอ สอง ละกัน เอ สอง นี้เนื้อที่ประมาณ สามร้อย กว่าตารางวานะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณไร่ละ หนึ่งล้านเก้าแสนบาท แต่ก็จะไม่ถึงล้านเก้านะ เพราะว่าเนื้อที่ไม่เต็มหนึ่งไร่นะคะ อ่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นแปลง เอ หนึ่ง นะคะนี่ แปลง เอ หนึ่ง เนี่ยมีต้นไม้เยอะเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ป่า แล้วก็มีผลไม้ มีต้นขี้เหล็กนะคะ อ่ะ ผลไม้ก็จะเป็นมะม่วงเนาะ โดยรวมของการพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้ไปก่อนเนาะ ท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบทั้งสี่แปลงนี้อีกลาไปก่อนค่ะ